สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของอาการปวดท้องแต่หมอบอกว่าปกตินะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับผมหมอแอร์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาโรคปอดและ ไอ ซี ยู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดอาการที่เราพบบ่อยๆเลยนะครับ หลายคนเนี่ยก็คงเคยมีอาการปวดท้องมาก่อนในชีวิตใช่ไหมครับ แล้วพอไปหาหมอปรากฏหมอบอกว่า เอ้ยไม่เป็นอะไรนี่ ดูปกติดีใช่ไหมครับ ซึ่งการวิจัยตรงนี้เนี่ยเขาก็มีคนที่เขียนบทความออกมานะครับ ก็เป็นคุณหมอจากเมโยคลินิก แล้วก็ลงวารสารนิวอิงแลนด์นะครับ ในเรื่องของการปวดท้องอันที่ว่านี้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าว่ามันสำคัญอย่างไร และเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ให้ลองนึกภาพว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ เขาก็มีอาการปวดท้องนะครับ ปวดแสบลิ้นปี่ กินนิดเดียวก็รู้สึกอิ่มง่ายนะครับ เป็นมา สาม ปีแล้วนะครับ พอไปหาหมอเนี่ย หมอก็ตรวจให้ยาไปก็ไม่ดีขึ้น หมอก็แนะนำให้ส่องกล้องนะครับ ก็ไปส่องกล้อง ส่องเสร็จ หมอบอกส่องกล้องก็ดี อุลตราซาวด์ท้องก็ดี แล้วทำไมอาการเขาไม่หายนะครับ จนเขาเริ่มเครียด พอไปดู YouTube ดู TikTok เอ๊ะ มันเป็นมะเร็งหรือเปล่าใช่ไหมครับ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้เขาเริ่มเครียดแล้วก็กังวลนะครับ ซึ่งสิ่งที่ตรวจได้เจอในผู้หญิงคนนี้ เราเรียกโรคนี้ว่า functional dyspepsia นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราก็คือหมายความว่าเป็นอาการปวดท้องในคนที่เราไปส่องกล้องมาแล้วตรวจแล้วมันไม่มีแผลในกระเพาะนะครับ เจอได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วไปเลยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าโรคนี้เอ๊ะคนไข้อาจจะคิดไปเอง เป็นโรคเครียดลงกระเพาะหรือเปล่า อย่าเครียดสิ กินอาหารให้ตรงเวลาสิ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ เขาไปตรวจมาแล้วพบว่าเขามีความผิดปกติจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าโรคนี้เราพบว่าอาจจะประมาณหนึ่งในสามเนี่ยจะพบว่าคนไข้กลุ่มนี้มีโรควิตกกังวลและโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ออกมาในปัจจุบันบอกว่าไอ้โรคอันเนี้ยมันมีจริงๆนะครับ ซึ่งพอหลังจากที่เราไปตรวจนะครับในผู้ป่วยกลุ่มนี้เราพบว่าถึงแม้ว่าจะบอกว่าโรคนี้เป็นโรคที่โครงสร้างของกระเพาะเนี่ยมันดูปกติส่องกล้องเข้าไปดูแล้วปกติ แต่จริงแล้วเนี่ยในบทความนี้เนี่ยเขาพบว่ามันเป็นปัญหาในระดับเซลล์นะครับที่การส่องกล้องเนี่ยมันมองไม่เห็น ให้คิดภาพเหมือนคนเป็นภูมิแพ้นะครับมาหาผมเนี่ยเขาบอกว่าเวลามีฝุ่นเนี่ยเขาจะคันยิบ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 ตามแขนตามขาคัดจมูกขึ้นมาเลย แต่ว่าผื่นอ่ะมันยังไม่ขึ้นแต่เขาคันแล้วคัดจมูกแล้วเหมือนกันโรคนี้เนี่ยเวลามันเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยมันมีอาการมาแล้วนะครับแต่หมอเนี่ยมองไม่เห็นเลยคิดว่าเขาเป็นโรคเครียดแต่จริงแล้วมันเป็นระดับเซลล์นะครับภาพอันนี้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับเขาอธิบายว่า ในกระเพาะของเราเนี่ยอาจจะมีอาหารบางอย่าง มีเชื้อโรคหรือสารพิษบางอย่างนะครับ ในกระเพาะที่เรากินกินเข้าไปเนี่ยมันก็มีปนเปื้อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ปกติร่างกายเรากำจัดได้นะ แต่คนกลุ่มนี้พบว่าพอมีพวกนี้เข้ามาเนี่ย แล้วภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยไอ้พวกเม็ดเลือดขาวชนิด T เซลล์นะครับ พวกนี้มันมีการตอบสนองที่ผิดปกติไปนะครับ ต่อสิ่งที่เข้ามาทำให้มันไปกระตุ้นพวกเม็ดเลือดขาว eosinophil หรือ mast cell ที่อยู่ในเซลล์ตรงนี้ ให้ปล่อยสารเคมีออกมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเยื่อบุผนังลำไส้เนี่ยก็จะเสียหายไปด้วย แล้วเชื้อพวกนี้มันก็จะเข้ามาในลำไส้ของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปกระตุ้น พวก พวกเส้นประสาทนะครับที่อยู่บริเวณนี้ เวลามันเข้าไปกระตุ้นเส้นประสาทเนี่ยปัญหาก็คือว่าสมองจะไปรับรู้ว่ามันเป็นอาการเจ็บ อาการแน่น อาการปวดนะครับ เกิดขึ้น พอเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นเราก็จะรู้สึกไม่สบายท้องเลยนะครับ พอไม่สบายท้องเราก็จะไปหาหมอใช่ไหมครับ เพราะคิดว่าเราปวดท้องเนาะ มีคลื่นไส้ด้วย แต่หมอก็จะตรวจไม่เจออะไรนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการบีบตัวของกระเพาะอาหารเนี่ยที่ผิดปกติไปด้วย ร่วมก็สามารถเจอร่วมกับโรคนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็เกิดกระตุ้นให้เกิดความกังวลความเครียดเกิดขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ เห็นว่าโรคนี้เนี่ย เพราะมันมองไม่เห็นเท่านั้นเองนะครับ เวลาคุณหมอเขาวินิจฉัยว่าเป็นกลุ่มโรคนี้ปุ๊บ การรักษาเนี่ยผลปรากฏว่ามันไม่ได้มีการรักษาเฉพาะเลยนะครับ การรักษาที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบการรักษาตามอาการหรือลองผิดลองถูกนะครับ เช่นปวดท้องก็เอายาแก้ปวดไปสิอ่ารู้สึกท้องอืด ยาแก้ท้องอืด รู้สึกคลื่นไส้ ยาแก้คลื่นไส้นะครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้การรักษาบางคนเนี่ยไม่ได้ผล มาหาหมอหมอก็ไม่รู้จะสั่งยาอะไรเพราะยามันมีเท่านี้ใช่ไหมครับ แล้วคนไข้ก็รู้สึกว่า เอ้ย หมอทำไมสั่งยาเราไม่หายนะครับ เพราะว่าโรคนี้มันรักษายากส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่กลุ่มนี้เนี่ยถ้าปวดเรื้อรังไม่หายเนี่ยเขาก็จะส่องกล้องไปดูว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า H. pylori หรือเปล่านะครับ ถ้าเจอเชื้อตัวนี้การรักษาเชื้อโรคตัวนี้ก็พบว่ามีกลุ่มหนึ่งสามารถหายปวดท้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นการรักษา step แรก อันที่สองคือให้ยาลดกรดไปนะครับ หลายคนคงจะเคยกินยาลดกรดที่ชื่อโลเซกโอเมพราโซนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะพอได้ผลบ้างลดอาการได้บ้าง แต่ก็บางคนก็ไม่ได้ผลเลยนะครับ คราวนี้ใน step สองเนี่ยเขาจะให้ยาที่เกี่ยวกับปรับระบบประสาทนะครับ เพราะถ้าใครดูภาพที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเออมันเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นเส้นประสาทใช่ไหมครับ ปรากฏว่ายาที่เกี่ยวข้องกับการปรับระบบประสาทเนี่ยภาษาไทยเราคือเราเรียกว่ายาต้านเศร้านะครับ ซึ่งเป็นยากลุ่มไตรไซคลิก พอเราได้ซองยามาเวลาเราปวดท้องเราได้ซองยามาเนี่ยแล้วเราอ่านซองยาเนี่ยแน่นอนเขาจะเขียนว่ายาต้านเศร้า ยาจิตเวชอย่างเงี้ยเราก็จะเฮ้ย หมอเรามาได้ปวดท้องแล้วทำไมหมอแจกยาอันเนี้ยคือคือหมอคิดว่าเขาเป็นโรคจิตหรือเปล่า แต่จริงไม่ใช่นะครับการที่เราให้ยาตัวนี้ไปเนี่ยยาตัวนี้จะไปจัดการกับเส้นประสาทของเราที่มันเกิดจากการโดนกระตุ้นที่ไวเกินไปนะครับไปปิดสวิตช์ตรงนี้ทำให้เรามีอาการปวดที่ลดลงอาการคลื่นไส้ที่ลดลงได้นะครับไม่ได้ให้เพราะเราเครียดนะครับให้เพราะเป็นการรักษาโรคนี้จริงๆเป็นการรักษาใน step สองนะครับบางคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็ อาจจะไม่กินยาตัวนี้เลยเอายาไปทิ้งขยะหรือโพสต์ลงโซเชียลว่าเฮ้ยหมออยู่ดีปวดท้องจ่ายยาโรคจิตมาเออทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงๆมันเป็นการรักษาจริงๆนะ ส่วนระยะที่สามเนี่ยอาจจะให้ยาเกี่ยวกับยาแก้แพ้หรือเกี่ยวกับปรับเกี่ยวกับกลไกภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับอย่างเช่นชื่อว่ามอนเทลูคัสเขาบอกว่า อาจจะช่วยในผู้ป่วยกลุ่มนี้ที่มี eosinophil สูงนะครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้ในเด็กเป็นหลักนะครับซึ่งในผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะการรักษาผลมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับแล้วก็ควรจะแนะนำการปรับพฤติกรรมนะครับอาหารควรจะเป็นมื้อเล็กๆเลี่ยงอาหารมันแล้วก็มีวิธีการจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่มันเป็นรุนแรงเรื้อรังเนี่ยคนกลุ่มนี้มักจะมีความเครียดร่วมด้วยนะครับเพราะนั้นพวกนี้การรักษาพวกนี้มันก็อาจจะพอช่วยได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญของคนที่มีภาวะปวดท้องตรงนี้เนี่ย ในวารสารเนี่ยเขาก็แนะนำว่าถ้ามีอาการแบบนี้ต้องระวังว่าจะเป็นโรคอื่นนะครับเช่นมีเลือดออกทางเดินอาหารไอเป็นเลือดถ่ายเป็นเลือดพวกนี้อาจจะต้องระวังนะครับอาจจะไม่ใช่โรคนี้นะหรืออาการนี้เกิดเมื่อเราอายุเกินหกสิบปีไปแล้วพวกนี้ต้องระวังว่าเป็นโรคอื่นนะครับมีภาวะขาดเหล็กด้วยเราอาจจะพบนี้ได้ในมะเร็งนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องระวังหรือมีน้ำหนักลดลงผิดปกติมากนะครับ กลืนแล้วเจ็บกลืนแล้วลำบากมากอาเจียนไม่หยุดอาเจียนรุนแรงนะครับมีการใช้พวกยาแอสไพรินหรือไปซื้อยาแก้ปวดข้ออย่างเงี้ยกินเองเรื่อยๆเป็นเรื้อรังเป็นประจำเนี่ยนะครับหรือมีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารนะครับมีประวัติว่าเคยเป็นมะเร็งกระเพาะหรือหรือทางเดินอาหารส่วนบนเนี่ยเป็นมะเร็งมาก่อน หรือคลำได้ต่อมน้ำเหลืองโตหรือคลำได้ก้อนในท้องกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ย จะไม่ถือว่าเป็นโรคนี้นะครับต้องไปหาสาเหตุเพิ่มตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยถ้าใครมีประวัติแบบนี้ควรจะต้องไปพบหมอทางเดินอาหารเพื่อตรวจเพิ่มเติมนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปของคนที่ปวดท้องมาโรงพยาบาลแล้วหมอตรวจส่องกล้องก็แล้วอุลตราซาวด์แล้วไม่เจออะไรพวกนี้เรียก functional dyspepsia ใช่ไหมครับมันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการไวของระบบประสาทและภูมิคุ้มกันในกระเพาะอาหารที่เกิดขึ้นมานะครับ กลุ่มนี้จะส่องกล้องไม่เจอแผล แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโรคนะครับ มีโรคอยู่ในระดับเซลล์ ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นนะครับ พวกเม็ดเลือดขาวที่ทำให้หลั่งสารเคมีมากระตุ้นเส้นประสาทของเรานะครับ การรักษาเนี่ยก็คือไปหาดูก่อนว่ามีแบคทีเรียชื่อ H. pylori ไหม ลองกินยาลดกรดดู ถ้าไม่ดีขึ้นเขาจะให้ยาต้านซึมเศร้าไปทานนะครับ ซึ่งมันช่วยไปจัดการระบบประสาทในกระเพาะของเราทำให้อาการปวดลดลง อย่าเพิ่งคิดว่าหมอให้เพราะคิดว่าเราเป็นซึมเศร้านะครับ มันไม่ได้ไปรักษาซึมเศร้าไปรักษาโรคนี้จริงๆ แล้วสิ่งสำคัญก็คือต้องดูแลจิตใจของเราด้วยนะครับ อาจจะต้องมีการปรับอาหารเลี่ยงของมันนะครับ แล้วก็ฝึกการระบายความเครียดด้วยนะครับ เพราะสมองกับลำไส้เนี่ยมันมีผลต่อกันนะครับ ถ้าเราเครียดมากลำไส้ก็ทำงานไม่ดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความรู้และสุขภาพที่ดีนะครับวันนี้สวัสดีครับ